พอเพิ่นก็ย่างออกก่อนแล้วครับ โอ้มาหม่องนี้แดดครับมื้อ คาดว่าปลาสิหลายอยู่ครับ โอ้คนวานแหทางพุ่นก็มี นี่ก็เป็นเหยื่อครับเหยื่อสำหรับใส่ปลากดครับนี่ คือกินบ่เหม็นปานใดมื้อนี้ มักบ่โดนบ่ เป็นหมูครับหมู สามชั้น มักใส่หัวเชื้อแม่นบ่พอหัวเชื้อปลากดนะ โอ้กินแรงครับกินสุดยอดเลยครับกินเขา ปลาแดกปลาร้าว่าเหม็นๆนี่ยังอายเลยครับ โอ้ ครับพอกับใส่เขาเพิ่นไปเรื่อยๆครับ ย่างลุยน้ำตลอดเลยครับมื้อนี้ ลมก็แห้งครับมื้อนี้ สำหรับ เอฟ ซี ไก่ชนนะครับเนาะครับ ขออนุญาตครับขอโทษ สำหรับคลิปไก่ อาจจะบ่ได้ลงอย่างต่อเนื่องเนาะครับ อาจสิลงหากินแหน่ลง แบบ ไรหน้าส่วนผสมแหน่ครับก็ ปะปนกันไปครับ เอฟ ซี ไก่ชนก็ขอโทษหลายๆครับเดี๋ยวก็สิมีคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆแหละครับผมต้องขับรถตระเวนหาครับ ตระเวนหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ถ้าถือใจแน่บ่ถือใจแน่ก็ กราบขออภัยหลายๆครับ แต่ก็สิเฮ็ดให้ถือใจทุกคนก็บ่ได้เนาะครับเนาะคนหนึ่งก็มักอย่างหนึ่งคนหนึ่งก็มักอย่างหนึ่งครับ ก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดครับ พอเพิ่นว่าเหยื่อมันบ่เหม็นครับมื้อนี้เหยื่อมันบ่มีกลิ่นครับ ปกตินี่ถ้าเปิดกระปุกออกนี่กลิ่นนี่ฉุนกึกเลยครับ แต่มื้อนี้ บ่ค่อยมีกลิ่นครับแต่สิเป็นจั่งใดบ่มื้อนี้ แต่ก็น่าสิถูกอยู่แล้วมั้งครับ โอ้ลมก็เริ่มแห้งแล้วครับพี่น้อง คิดว่าต้องตกแท้ๆครับมื้อนี้ฝน หลังจากที่บ่ตกมาตั้งหลายมื้อแล้วครับบ่แม่นหลายมื้อหรอกเป็นหลายเดือนแล้วครับ ทำท่าสิตกแต่ก็บ่ตกจักเทื่อครับ อากาศก็ร้อนอบอ้าวต้นไม้ก็ ตายเบิดแล้วครับที่ปลูกไว้แห้งแล้งซะเหลือเกิน ผมก็ใส่มาได้ครึ่งทางแล้วล่ะครับ เพิ่นว่าสิใส่บ่เบิดดอกครับมื้อนี้เพราะว่าเหยื่อมันบ่เหม็น แม่นบ่พอเหยื่อมันบ่ค่อยเหม็นเนาะ สิดายเหยื่อครับบ่มั่นใจครับ ก็ใส่แค่อีกจักหน่อยก็สิ ไว้ใส่มื้อหลังครับเพราะว่าเหยื่อมันบ่เหม็นสิดายเหยื่อครับ ก็สิเอาเหยื่อไปหมักไว้ก่อนครับ ครับถ้าลุ้นน้ำกันมืออื่นครับ เดี๋ยวมืออื่นมาติดตามน้ำกันครับว่าสิหมานบ่เนาะมื้อนี้ สวัสดียามเช้าครับ นี่ก็มายามเบ็ดแต่มาสายๆจักหน่อยครับ พอก็ลงยามของเพิ่นแล้วล่ะครับ นี่ครับพอเพิ่นว่าสิยามมาก่อนได้ตัวนึงครับนี่โอ้ปลากดตัวงามอยู่เนาะ เป็นน้ำเหยื่อเนาะเหยื่อบ่ เหยื่อมันบ่คันเหม็น เงี้ยเห็นหยังมันเอาเบ็ดออก กินเลิกดิ
หืม นั่นเหรอ
กินเลิกแฮง
เลิกโพด
ปรากฏใส่งามเลยครับนี่
แล้วมันรุดไหม
หึ
ว่าสายไฟนำนี่ยามัน
โอ้
จม
ปวดยากเลย
ถือไปออก
เดี๋ยวจะเหยื่อขึ้นครับมื้อนี้ บ่มานครับ พอกระยามมาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ แต่ เห็นแต่ปลามัน ดึงเบ็ดแล้วครับ
น้ำถือบ่คือจังนิ่ง
ฮะ ตัวนี้เห็นมันเห็นมันแลนอยู่เลยนี่
ออก
แม่นบ่ แต่มันนิ่งแล้ว
ออกเองมัน
มันหลุดนะ
รู้จักงาใหม่
บ่ก็ยังเห็นก็ยังเห็นมัน เป็นแลนๆอยู่ตอนผมยางมานี่
แม่นบ่
นี่ต้องเอาไม้เกาะเอาครับสงสัยมันจะถือ โอ้ถืออยู่ครับถืออยู่ ปลาปลา
ปลา
<laughs>
ได้สองโต้
ปรากฏครับโอ้ได้แล้ว มันข้าใหม่นะมันมันเลยบ่ไปเนาะ ดึงไปติดไม้ครับมันก็เลยอยู่ โอ้ดินแห้งเว้ย ต้องตัดเงียงเขาออกครับเดี๋ยว อันตรายครับเงียงอันตรายครับ นี่ครับลัง
มันตุจราเนาะเตร
ลังนี้มันก็ดึงมาอีกครับนี่
มานี่หน่อย នៅមកបនត្រេ នៅគ្រប់តែឆ្នាំមិនត្រេ
นี่เป็นกระเว้าภาษา
อืม
พื้นบ้านกันครับผมก็ฟังบ่รู้เรื่องดอก
ไรเฉลียงเสาเมียน
โอ้มันเกาะใหม่แล้วพอมันอยู่เอง โอ้ปรากฏใสงามเลยครับ
เอาบ่อยู่แล้วครับ ปลาไล่ไล่
อะไร
ปลาตัวไล่ไล่
นี่แหละมันเอาหยากน้ำโฟมน้ำ
เออ
เนี่ย ฟังกับสั้น
สังกะสั้น เอายากจักน้อยครับมันนี้ยากจักน้อยครับลำบาก ปลาคอครับ ปลาคอคือมากินเบ็ดปลากด
ยังว่าเคยเห็น กำลังเห็นนี่แหล้วนี่
โอ้ปลาคอกินเบ็ดปลากดครับ กินเหยื่อปลากด
ว้าย
สงสัยหิวเหยื่อแห้งบ่ปลาตัวนี้
อืม โอ้
โอ้มันนี่ยามเบ็ดลำบากจักน้อยครับใส่กันลำบากมายามกันลำบากครับมันนี่ โอ้นี่ครับมัน หลาก โฟมมาอยู่นี่มัน อยู่บ่เนาะปลานี่ อยู่บ่พอ
อยู่
ใช่ โอ้ปลากดครับนี่นี่ โตมงามเลยครับมาน้องนี่มีแต่ปลากดโตมงามครับนี่ มันเป็นน้ำ เหยื่อบ่ที่ว่ามันบ่ค่อยถึง
อืมจักแล้วเบิ่ง เหงื่อมันเป็นก่อน
นี่ครับปลากด
มาแก้ไหม
ใส่งามครับ มีแต่ใส่แบบใส่ได้เลยครับนี่มีแต่แบบเอฟๆเลยครับ โอ้แม่นถือบ่พอหลังนี่
ถึงนะมันดึงเงือกเงือกอยู่
โอ้มันดึง ดึงเบ็ด ใส่ดึงมาแตะผุนบ่เนาะ
อ๋อ
คือใส่ไว้หม้องนี้
ใส่นี่แหละพระเขียนไว้กุกงามใหม่
โอ้ ปรากฏ โอ้ปรากฏโอ้ ตัวนี้ก็เล่นเบ็ดดีแท้
อันนี้มันแป้นเนาะ
ตัวนี้ใส่ย่อมๆครับ ปรากฏใส่ย่อมๆถ้าปักนี่โอ้ทรมานครับ อาวุธเขาลายกาด
กาสูดนี่เคยไหม
เนี่ยมึงนี่เบ็ดคือจังจุ่มกันแท้ นี่ไหม
ใส่มันเหอะเห็นไหมหันใส่จุ่ม
โอ้ ตัดเงียงเขาออกกันครับถ้าปักนี่โอ้ เจ็บสุดๆเลยแหละ ป้องกันไว้ก่อนครับ กัดไก่หนีบง่ายที่สุดเอามือหักกัดยากครับมันแข็ง ลุ้นกันเรื่อยๆครับ
ตัวนี้สิถือยุ่น
โอ้ตัวนี้จะเป็นดึงๆโฟมเนาะ
โอ
ตัวนี้ส้งสัยสิถืออยู่ครับ ใช่ล่ะโตปลา โอ้น่ะ โอ้ใส่งามๆเลยครับปรากฏ กดใส่งามๆเลยครับ น้องนี้มิตรลุ่น งามๆเนาะ
งามคันมันถึงหลายๆ
โอ้ จะต้องมาลองใหม่แล้วเอาเหยื่อมักให้มันได้ทีกันยังมาใส่ จะใส่งามเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสงสัยที่มีเมนู ต้มปลากดแล้วครับทีนี้ น่าจะได้จักต้มใหญ่ๆนึงอยู่ครับ
ฝนบ่ตก
อืม ฝนก็แรงครับปีนี้ ฝนบ่ค่อยตกครับแถวบ้านรู้สึกว่าสิแรงๆแน่อยู่ครับ น้ำในห้วยหนองคลองบึงก็เริ่มแห้งแล้วครับอันนี้หนองนี่ของเขา อยู่กลางป่ายังอุดมสมบูรณ์ดีอยู่ครับแถวนี้
แห้งเหรอวะ
โอ้ตัวนี้ดึงแห้งเนาะ ดึงใหม่มันมันเกี่ยวกันบ่พอซองอันนี้ โอ้ถือแล้วครับปรากฏโอ้แสมงามเลย มือนี้ใส่เบ็ดยากจักน้อยครับมือนี้ อุปสรรคหลายครับ ทั้งฟังสั้นทั้งน้ำลึก ทั้งขบวนกับหกหกน้ำครับมีทำไม โอ้ปรากฏแสมงามเลยครับ ครับการหากินบ่ได้แม่นว่าสิได้ง่ายๆครับ บ่ยากก็ยากบ่ง่ายก็ง่าย ชีวิตคนบ้านนอกครับ โอ้ ดินแห้งครับปลากด เสียงบ่อนนะ
ว่า
หลังนี้อยู่ติดกันหลังหนึ่งถือกหลังหนึ่งบ่ถือก
มันดึงมาดิ
โอ้มันดึงมาจากทางพุ่น โอ้ทางพุ่นก็ถือกันแล้วครับพอมันถือมา โอ้ยแต่ปลาใส่มันงามเนาะอยู่นี่แหม
ก่อน
ปลากด
หัวเป็นคน
มีเบ็ดอีกนะอยู่พุ่นโอ้
ตัวนั้นมันถือเลย
แม่นอยู่ ดึงเบ็ดอยู่ นี่ครับหลังนี้ครับมันถืออยู่มันดึง เบ็ดโฟมมาครับ ที่ถ้าใส่งามๆไหมเนาะปลาไหม สำหรับ เอฟ ซี ไกลไกลนะครับเดี๋ยว มือสองมือนี่ครับเดี๋ยวลงคลิปให้เบิ้งครับ เดี๋ยวสิไปนำ ตามไปตามทายตาม สุ่มตามฟาร์มครับให้ เอฟ ซี ไก่ชนได้เบิ้งครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามทุกของทุกท่านนะครับเนาะที่ติดตามครัวอีสานบ้านทุ่งครับก็ ขอบคุณหลายๆครับ ก็รู้สึกว่าสิเพิ่มขึ้นทุกมือทุกมืออยู่ครับ หาถ่ายคลิปลงหลากหลายครับ หาอยู่หากินแน่ถ่ายสวนเกษตรแน่ ถ่าย ไก่ชนแน่เนาะครับเนาะ
ดึงมาโฮมกันได้จังไดวะ
อืม ลังใดถือ เกาะ ปรากฏไหมเต็มงามเลย
โอ้ สั้นโหดเว้ย
ปรากฏนี่ก็บ่ค่อยตายปานใดเนาะถึกเบ็ด
บ่เคยตายหรอกนอกจาก มันสิ หัด ดินปัดพายุเนี่ยมันไปจกมาง่ายได้ติ จกจับในน้ำบาดเลย ดิน ได้ได้เนาะนอนเอาโฟมมาติดกัน
เกี่ยวน้ำโอ้มันเกี่ยวใหม่ไปเลย เศษใหม่หลายเด้เศษใหม่ยูคา แถวนี้คือเงียบเงียบแต่แถวนี้
อืมบ่มาไกลเลย
ถืออยู่ตัวนี้ไหม <laughs> พัดแต่เงียบๆโอ้ปรากฏใส่งามจน
มันตื่นๆจังซี่นี่มันง่าย
อืมเมียนอยู่
นะมันสั้นมัน
มันเลิกโพด
เบ็ดมันบ่ได้อยู่กับที่
เฮ็ดเงียบๆแต่ก็ถือกอยู่ครับ โอ้ได้ได้เกินคาดอยู่มื้อนี้ เห็นว่าเหยื่อบ่คือแต่ก็ถือกอยู่
นี่ตัดไว้ใส่
ดิ้นดิ้นดีเนาะปรากฏนี่เนาะ จะใส่งามๆเลยครับพี่น้อง ใส่สิได้ต้มยำแล้วครับมื้อนี้ ต้มยำปลากด ตอนนี้เบ็ดก็เบิดแล้วล่ะครับเหลือสุดท้ายแล้วครับนี่ แล้วย่างเบิ่งหลังนั้นบ่พ
หึ
อย่างไปเบิ่งหลังนั้นอีกบ่ท่านไม่ใช่
เบิ่งว่า
สงสัยอยู่เลยเนาะ
คันมึงสงสัย
ก็เบิดแล้วครับเดี๋ยวก็
ปลาตัวใหญ่ๆมันดึงจมไว้ก่อนไหน
เออแม่นอยู่ เดี๋ยวสิย่างกลับไปเบิ่งก่อน
มันสิดึงจมไว้ คันมัน มีปลาคอมากิน ปลากดจังซี่มันสิดึงถือแล้วมันสิดึงไปจมไว้
อืม เดี๋ยวสินำไปเบิ่งเบ็ดหลังมันหายก่อนครับ
พุ่นยามมันสิคืนหันใจพุ่นอย่างมันสิโผล่
เออ เดี๋ยวก็ถ้าเป็นรุ่นนำกันอยู่บ้านครับว่าสิได้หลายบ่เนาะมื้อนี้ ครับเดี๋ยวก็ถ้าไป
ได้เนาะมันก็ถือตีปานไหนวะ
ติดตามอยู่บ้านครับ มาถึงบ้านแล้วครับ
เอาตัวนี้ออกก่อน
เดี๋ยว
โอ้
ว้าว
โปรดเบิ่งปลาแล้วโปรดเร็วโอ้ปรากฏใส่มิตรใส่งามเลยพี่น้องเนี่ย
อืม
อู้นี่
ปลาไหมลูก
ปรากฏงามๆ
เบิ่ง ม่วนใส่กันเอาโลดโอ้
โอ้งามเนาะ
จังหวัดประคอ
ปรากฏไข่
โอ้เด็ก เป็นกิโลอยู่เลยเนาะ
ถึงอยู่
ถึงอยู่กิโล
โอ้
ปลามันตัวงาม
ก็กลัวหมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบกว่าโตเขียดน้อยนะ มันแรงมันห่อนแห้งเด้เนาะ ได้อยู่ครับกิโลกว่าๆนี่ จะได้กินแกงปลากดแล้วมื้อนี้ ก็โปรดเนาะ
ครับ
โปรดสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
โปรดสวัสดีจ้าแล้วสวัสดีจ้ากันแล้ว
สวัสดีครับก่อน
ดีจ้าแล้วอืม คือดอก
นี่แท้ๆไหน
ตัวนี้ถือตั้งแต่หัวแรงเหมือนว่าเนาะจนว่า
อืม
ตาขาวเบิด
ตาย
ปลาคอเลย
ประคอกันหูถือ
คุณเดตัวหนึ่งคุณ
ใช่ ปรากฏ ตัวงามเลย
อืมไส้พอดีเลยตัวนี้
มีแต่ไส้สวยๆ
ไข่บ่นี่ ตัวนี้ไข่บ่
ไข่อยู่
ไข่
ปลากำลังไข่ ก็ได้ปลางามอยู่ครับวันนี้ ก็ถือว่าได้อยู่ครับโอเคอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องครับกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้ได้หลายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับจากครัวอีสานบ้านทุ่งครับผม